สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจินจะพามาชมตัวนี้เลยขายดีสุดๆ Revo 4 ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเกรด mid เกียร์ออโต้ราคา 981,000 นะคะ แต่ง Rocco 100% ค่ะ มาดูกันเลยว่าแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้าค่ะ เปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวล้อและยางค่ะ เปลี่ยนเป็นสเปคเดียวกับตัว Rocco นะคะ ต่อไปด้านข้างค่ะ หูกระจกนะคะ และมือจับเปลี่ยนเป็นสีดำเงานะคะ เหมือน Rocco เป๊ะๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะตัว roll bar นะคะ roll bar ตัวนี้ก็คือเป็น roll bar งานของ Rocco เลยนะคะ แล้วก็จะมีจุดพิเศษอีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจินจะพาไปชม จุดพิเศษที่จินบอกไว้นะคะ ก็ถ้าตัว roll bar ตัวนี้ค่ะ จะสามารถเปิดปิดไฟได้ค่ะ จะเหมือนตัวงานที่มากับรถ Rocco เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดและปิดไฟได้นะคะ ตรงด้านท้ายเวลาหยิบสัมภาระค่ะ จะได้มองเห็น ด้านหลังนะคะ ด้านท้ายนี่ค่ะ ติดตัวข้อฝาท้ายนะคะ ข้อไฟเบรกนะคะ แบบเดียวกับ Rocco เลย มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้เป็นตัวสติกเกอร์ Rocco ค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะแต่งรถแบบนี้เลยนะคะ สามารถทักมาสอบถามจินได้เลยนะคะ แต่งได้แบบนี้เลย ดาวเริ่มต้นที่ 109,000 บาทนะคะ หรืออยากจะดาวเรทอื่นสามารถทักสอบถามจินได้เลยนะคะ เดี๋ยวจินจะทิ้งเบอร์และไลน์ไว้ให้นะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ